สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้คุณครูปุ้ยและคุณครูไก่จะพาเด็กๆไปทำชุดกิจกรรมสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะเล่มนี้เลยค่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เอาล่ะค่ะเมื่อเด็กๆได้หนังสือมาแล้วนะคะก็ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าที่1เลยนะคะอาหารหลัก5หมู่นะคะมีอะไรบ้างจำได้ไหมคะในคลิปที่แล้วที่คุณครูสอนไปนะคะคำสั่งเขาบอกว่าเขียนตามรอยประและสนทนาร่วมกันเกี่ยวกับอาหารหลัก5หมู่นะคะมาดูหมู่ที่1กันเลยดีกว่าค่ะหมู่ที่1ก็คือโปรตีนนั่นเองค่ะก็จะได้จากเนื้อสัตว์นมแล้วก็ไข่นะคะต่อไปก็คือหมู่ที่2คาร์โบไฮเดรตก็จะได้จากข้าวแป้งแล้วก็น้ำตาลค่ะหมู่ที่3ก็คือเกลือแร่นั่นเองค่ะเกลือแร่ก็จะได้จากผักต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นผักใบเขียวหรือผักสีๆแบบนี้นะคะต่อไปก็คือวิตามินวิตามินก็ได้จากผลไม้ค่ะผลไม้ทุกชนิดเลยจะมีวิตามินอยู่นะคะต่อไปหมู่ที่5หมู่สุดท้ายก็คือ ไขมันนั่นเองค่ะไขมันก็จะได้ มาเป็นได้จากน้ำมันนะคะจากพืชแล้วก็จากสัตว์นะคะให้เด็กๆเขียนตามรอยประลงไปเลยนะคะให้สวยงามค่ะ ค่ะต่อไปหน้าที่2นะคะควรทำหรือไม่ควรทำนะคะเขียนวงกลมล้อมรอบเครื่องหมายถูกดูควรทำของภาพสิ่งที่เด็กควรทำและวงกลมล้อมรอบเครื่องหมายผิด do not ไม่ควรทำของภาพสิ่งที่เด็กไม่ควรทำนะคะดูช่องแรกเด็กคนนี้นั่งรับประทานอาหารอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะควรทำหรือไม่ควรทำคะ ถ้าเด็กคนนี้ทำถูกต้องแล้วควรทำก็ วงกลมลงไปแบบนี้เลยค่ะ ดูควรทำ แบบนี้นะคะถ้าไม่ควรทำก็วงกากบาทตรงนี้นะคะ do not ไม่ควรทำแบบนี้ค่ะเด็กๆลองทำกันดูนะคะ ค่ะเสร็จแล้วก็เปิดไปหน้าที่3นะคะหน้าที่3วิธีเปลี่ยนแปลงอาหารมีอะไรบ้างเขียนถูกในช่องว่างของภาพที่ตรงกับวิธีเปลี่ยนแปลงอาหารนะคะ ช่องแรกแบบนี้เขาจะมีอาหารที่ทำสำเร็จมาแล้วอันนี้ก็คือไข่ต้มนะคะเด็กๆก็ดูการที่จะเปลี่ยนแปลงมาเป็นไข่ต้มได้ต้องเอาไปทำอะไรคะเอาไข่ไปทำอะไรเอาไปทอดหรือเอาไปต้ม มันชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าไข่ต้มเพราะฉะนั้นที่ถูกต้องก็คือเอาไปต้มนั่นเองค่ะเด็กๆก็ขีดถูกลงไปแบบนี้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็หน้าที่4นะคะหน้าที่4อาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์เป็นอย่างไรนะคะสังเกตภาพแล้วเขียนเครื่องหมายถูกในช่องว่างของภาพอาหารที่มีประโยชน์และกากบาทในช่องว่างของภาพอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะดูเด็กคนนี้เขานั่งทานอาหารเยอะแยะเลยเรามาดูนะคะ ตัวอย่างในข้อแรกอันนี้คืออะไรเอ่ยขนมลูกอมคุกกี้เยอะแยะไปหมดเลยแบบนี้มีประโยชน์ไหมคะ ไม่มีประโยชน์เด็กๆก็กากบาทลงไปแบบนี้ค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นข้าวผัด เป็นนม เป็นน้ำอัดลม แล้วก็ผลไม้ เด็กๆลองทำดูนะคะ อันไหนมีประโยชน์ก็ให้ขีดเครื่องหมายถูกนะคะ อันไหนที่ไม่มีประโยชน์ก็ให้กากบาทลงไปแบบนี้ค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการทำชุดกิจกรรมสิ่งต่างๆรอบตัวเรื่องการกินดีมีสุขนะคะ ก็ให้เด็กๆทำให้ครบทุกหน้านะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายภาพแล้วก็ส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คุณครูปุ้ยและคุณครูไก่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ